สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองทำน้ำผลไม้รวมนะครับ ช่วงอากาศร้อนนี้เรามาทำรับประทานกันนะครับผม ที่ท้ายสวนผมก็จะมี ต้นตะขบนะครับแล้วลูกตะขบ สุกเต็มต้นนะครับผมก็ จะมาทำน้ำผลไม้ ไปดื่มนะครับ แช่น้ำหวานเย็นๆนะครับ ทำเองที่บ้านได้เลยโดยที่ ใช้ สิ่งที่เรามีอยู่ที่ ที่บ้านเรานะครับผม ก็จะมีต้นลูกตะขบนะครับผม รสหวานอร่อยมากๆเลยนะครับลูกตะขบนี่นะครับผม นี่ครับผมวัตถุดิบนะครับ ก็จะมีลูกเชอรี่นะครับลูกตะขบแล้วก็ กล้วยน้ำว้านะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีแก้วใส่น้ำหวานนะครับ วัตถุดิบเราก็เอามาจากสวนนะครับผม ว่าจะเป็นกล้วยนะก็จะมีมะละกอด้วยนะครับผมเราจะใส่มะละกอไปด้วยนะครับ เป็นผลไม้รวมน้ำหวานผลไม้รวมแช่เย็นนะครับผม นี่ครับสีสันสดใสนะครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผม เราก็จะมีน้ำส้มนะครับผมก็ซื้อน้ำส้มมาขวดละสิบบาทนะครับ ซื้อแถวร้านชำแถวบ้านนะครับผม หลังจากนี้ผมก็จะปอกวัตถุดิบนะครับ ผ่าใส่ลงแก้วนะครับผม นี่ครับ กล้วยที่เราปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือหลังจากที่ใส่ผลไม้เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำส้มตามทีหลังนะครับ นี่ครับผม ก็ได้ปอกกล้วยเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ใส่ ลูกตะขบแล้วก็ลูกเชอรี่นะครับ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผม ผมก็เก็บมะละกอสุกมาเพิ่มนะครับ เพื่อว่าจะหั่น ใส่ในใส่ผสมไปด้วยกันนะครับผม นี่ครับหลังที่ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาใส่ในแก้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ น้ำส้มลงไปนะครับผม หรือว่าถ้าเรามีน้ำผลไม้อย่างอื่นก็ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้น้ำส้มนะครับผมเป็นส่วนประกอบนะครับ ก็เทให้ ท่วมนะครับผม ครับใส่ให้ได้ทุกแก้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเอาไปแช่เย็นนะครับผม แช่ช่องฟิตนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำส้มเสร็จนะครับผมก็ เราก็จะเตรียม ใส่ตู้เย็นช่องฟิตนะครับผม หลังจากที่เราแช่ผ่านไปหนึ่งวันนะครับผมก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ น้ำส้มแก้วเราก็จะจับเป็นน้ำแข็งนะครับผม
เอาไปสองสามคำ
ก็จะรสชาติหวานเย็นนะครับ เมื่อเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วนะครับ
อ้าว เยี่ยม
ไหนลองทานดิ
โอ้มันแข็งอยู่อะ
เป็นไงยาย อร่อยไหม
เยี่ยม
อือหือ